ลูกไม้ สวยไหมคะสวย สวยมากค่ะ
สวัสดีค่ะ มามามาวันนี้อีกวันหนึ่ง เราจะมาออกกำลังกายกันจ้า ตอนนี้เรากำลังใส่ ใส่ขาใส่ขา ใส่เผือก ใส่ขาก่อนกันกันเจ็บ อันนี้แข็ง แข็งมากจ้ะแข็ง แข็งสุดๆ มันเป็นทรายเนาะ มันเป็นทรายค่ะ ไม่ใช่นุ่นจ้า ทรายทรายทราย เราจะมา ทำ เมื่อวาน เมื่อวานทำวันหนึ่ง อันนี้วันที่สองแล้วเพื่อนๆ วันที่สองจากวันที่สองเราจะมาเริ่มกันอีก ก่อนที่เราจะไปทำ เราก็ warm up เราก็ใส่เครื่อง ให้มัน เซ็ต <laughs> แล้วเราก็จะมาลุยกันเลยเนาะค่ะเนาะ ไม่ใส่ก็ไม่ได้เนาะ มันก็กันได้นะคะ กันได้ กันเจ็บกันอะไร เราไม่มีพี่เลี้ยงค่ะ เราไม่มีพี่เลี้ยง เราทำเอง <laughs> แต่มันนักมวยจริงๆเขาจะมีพี่เลี้ยงเนาะ เขาจะมีพี่เลี้ยง เราไม่มีเราก็ทำอย่างนี้แหละ โอเค อันนี้รู้สึกจะหลุดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปเย็บแล้ว มันหลุด เดี๋ยวเอาเข็มเย็บ เย็บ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  อ้าว ใส่นวมค่ะ ใส่นวม ลุยอีกวันหนึ่งค่ะ ลุยลุย พรุ่งนี้ก็ทำไม่ได้แล้ว ก็ทำงานที่บ้าน <laughs> พรุ่งนี้เราก็ออก ออก ออกอย่างอื่นเอาเนาะ ออกกำลังกายอย่างอื่นเอา เพราะว่าพรุ่งนี้แฟนทำงานอยู่บ้านเราก็จะทำไม่ได้ วันจันทร์วันอังคารเขาไปทำงานที่ทำงานเนาะ แต่พรุ่งนี้เขาทำงานที่บ้าน เราก็จะไม่มีสิทธิ์เล่นเลยค่ะ warm up นิดหน่อยก่อนค่ะ มาเพื่อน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 ๆมามา มาต่อยคู่กันเลย ออกกำลังกายนิดๆเนาะ เพื่อร่างกายที่แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง <laughs> ถึงจะแก่เราก็แข็งแรงแข็งแรงก็พอเนาะ โอเคค่ะมาลุยกันเลย โบโบเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเรารู้สึกข้อมือไม่ดีแล้ว ใน การทำงานของเราเนาะ การงานของเรามันต้องใช้มือสุดๆค่ะ การต่อยมวยไม่ใช่เล่นๆนะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่ทำทุกวัน ยกที่หนึ่ง <laughs> หนึ่งนาที หนึ่งนาทีก็เหนื่อยนะ คิดว่านะ แต่ถ้าอยู่บนเวทีจริงๆอะ เราไม่ต้องอะไรมากแล้วค่ะเนาะ เราแค่ออกเป็น ออกกำลังกาย ให้ร่างกายแข็งแรง รู้สึกจะต่อยต่อยหนักไม่ได้นะคะเพื่อนๆ มือเราเจ็บเนาะ ตอนนี้เราจะเล่นเท้าอ่ะเนาะ อันนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย ยอมรับว่าตัวเองแก่แล้วเพื่อนๆ เหนื่อย แต่ก็ยังน้อยกว่าเมื่อวานเนาะ เมื่อวานทำแป๊บเดียวเนี่ยโอ้โห เหนื่อยมาก แต่เวลาเห็นที่เขาไปซ้อมจริงๆเขาก็ มีพักยกเนาะ เราก็ ไม่มีครูเราก็ พักเอง อาจจะเร็วหน่อย <laughs> ถ้าเราถ้าเราไปซ้อมจริงๆเขาคงไม่ให้เราพักบ่อยขนาดนี้หรอก <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม อันนี้มันแข็งมา อยากต่อยอยู่แต่ต่อยไม่ได้เพื่อนๆมันรู้สึก เจ็บเจ็บข้อมือ เนาะเคยมีปัญหาข้อมือเนาะ มันก็เลยจะเจ็บ กระโดดเชือก สมมุติว่าเรามีเชือก อีกหน่อยนึงเดี๋ยวเราไปตัดต่อ อ้าวเหนื่อย โอเคจ้ะ เดี๋ยวเราจะต่ออีกคลิปหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ